ผลการแข่งขันที่สร้างสะเทือนใจ ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด พลิกสถานการณ์ถล่มเติร์กเมนิสถาน สิบเจ็ดถึงศูนย์ ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก การแข่งขันครั้งนี้เป็นเรื่องยากสำหรับทีมไทย ในแต่ละครั้งที่พบกับเติร์กเมนิสถาน แต่ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชลบุรีสเตเดียมทีมไทย ได้เข้าสู่สนามกีฬาด้วยความมั่นใจสูง และแสดงฟอร์มที่น่าทึ่ง แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่าคือการแข่งขันนี้ได้เปิดเผยฟอร์มที่โหดเหี้ยมของทีมไทย ซึ่งถูกนำมาโดย โค้ชมิ่ม ธิดารัตน์ วิวาสุกุลสือทีมทีมไทย ได้นำอย่างมั่นคงตั้งแต่ครึ่งแรก และไม่ให้ทีมเติร์กเมนิสถานมีโอกาสเลยแม้แต่น้อย จนสุดท้ายได้ชนะด้วยผลสกอร์ สิบเจ็ดถึงศูนย์ ชัยชนะนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ทีมไทย ถล่มสถิติการชนะขาดสุดของตนเองแต่ ยังเป็นการชนะที่มีผลต่างประตูมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด หญิงในการแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชีย แต่ที่น่าสนใจคือทีมไทยได้สร้างสถิตินี้ขึ้นมาในวันที่เดียวกับวันที่ทีมชาติไทย ชาย ยู สิบเจ็ด ชนะทีมเดียวกันในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าสังเกต อาจมีผู้คนสงสัยว่าทำไมทีมชายและหญิงถึงมีชัยชนะที่น่าทึ่งเช่นนี้ต่อ สอง ปีติดต่อกันกับเติร์กเมนิสถาน สถิติการชนะขาดสุดของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด หญิงในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทย สิบเจ็ดถึงศูนย์ เติร์กเมนิสถาน สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไทย สิบสามถึงศูนย์ สิงคโปร์ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทย สิบเอ็ดถึงศูนย์ นอร์เทิร์นมารีนา สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทย สิบเอ็ดถึงศูนย์ มาเลเซีย ในนัดต่อไปทีมไทยจะเผชิญหน้ากับทีมชาติเนปาล เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากชนะได้อีกครั้งทีมไทยจะคว้าแชมป์กลุ่มทันที และเดินหน้าไปสู่รอบสุดท้ายที่จะจัดขึ้นในประเทศจีนในปี สองพันยี่สิบหก และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจทีมไทยได้ชนะทีมเติร์กเมนิสถานในทั้งสองประเภทชายและหญิง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ คุณคิดว่าทีมไทยจะสามารถทำได้อย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของผู้ใช้